แค่อยากให้อยู่ตรงนี้แค่อยากให้ต่อตามฝัน จับมือประคองก้าวไปพร้อมกันความฝันนั้นอยู่ไม่ไกล ร้อยแปดพันไมล์ สายใยสู่ชุมชน ร้อยแปดพันไม
สนับสนุนโดยปตท.
ล์
พลังที่ยั่งยืน
สายใย สู่
สิ่งที่ได้ก็คือได้ได้ความปลอดภัย นะ ได้ได้ได้ความปลอดภัยให้ตัวเอง อันนี้แน่นอนนี่นะปลอดภัยยังไงฮะ คือไม่มีภัยต่อโลกใบนี้อีกแล้ว แสดงว่าปลอดใช่ไหมไม่มีภัยต่อโลกแล้วไม่มีภัยต่อต้นไม้เพราะเราปลูกต้นไม้ไม่มีภัยต่อดินดินที่ชาวบ้านทำให้ดินแย่เราก็ไม่มีภัยต่อดินดินดีขึ้นไม่มีภัยต่อเห็ดต่อจุลินทรีย์ และไม่มีภัยต่ออนาคตลูกหลานลูกหลานมาก็ก็มาอยู่ตรงนี้ได้เราไม่มีภัยต่อเขาโดยเฉพาะไม่มีภัยในการสะสมกิเลสให้ตนเองที่จะไปทำลายทำลายโลกเอาเอาเอาทรัพยากรมา คือการไปเอาทรัพยากรในโลกมาเนี่ยก็คือสะสมกิเลสใช่ไหม แล้วเราก็ไม่สะสมกิเลสให้ตัวเองก็ไม่คือปลอดภัยจากตัวเองอะตัวเองปลอดภัยไม่มีภัยไม่มีภัยอนาคตลูกหลานก็ไม่ทำลาย แล้วก็ไม่มีภัยต่อคนข้างเคียงไม่มีภัยต่อตัวเอง
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม Rodbenz Narachata กับรายการร้อยแปดพันไมล์สายใยสู่ชุมชนมุ่งสู่วัฏจักรความพอเพียงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่สถาบันฟื้นฟูภูมิปัญญาไทยบ้านโนนขวาวอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับจะพาทุกท่านมาเรียนรู้ในเรื่องของการทำเกษตรแบบปราณีตแต่เอ๊ะจะเป็นยังไงตามผมมาพบกันเลยครับ
การทำเกษตรประณีตกำลังเป็นที่สนใจในทุกวันนี้อย่างแพร่หลาย โดยต้องวางแผนทำการเกษตรถาวรและพอเพียงก่อน ทำแบบปลอดจากสารพิษ ปลูกพืชที่เป็นอาหารประจำวัน มีบำนาญชีวิต โดยหลักสำคัญในการทำเกษตรประณีตคือ กินของที่ปลูกและใช้ของที่ทำ รวมทั้งต้องศรัทธาในงานที่ตัวเองทำ จัดระบบพืชผักผลไม้และสัตว์เลี้ยงหมุนเวียนตามฤดูกาลอย่างต่อเนื่องและพอเพียง คุณผู้ชมครับ และวันนี้แขกรับเชิญของผมนะครับ อยู่กับคุณพ่อคำเดื่อง ภาษีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อ
ครับ
ผมถามนิดนึงได้ไหมครับว่า เพราะเหตุใดพ่อถึงได้เริ่มทำเกษตรแบบปานีตนะครับ แล้วเริ่มต้นมายังไงครับตรงนี้
ครับ คือคือถ้าพูดตรงนี้มันถึงต้องต้องเท้าความก่อน
ครับ
อีสานเราคงจะเคยได้ยินนะครับเรื่องไม่ใช่อีสานแล้วทั้งประเทศไทยคงเคยได้ยินคำว่าไร่นาสวนผสม
อ๋ออ๋อครับ
เนาะ อันนั้นก็คือเราผลิตขึ้นมาแล้วประมาณ สี่ห้าสิบ ปีคือเป็นพ่อมหาอยู่สุนทรไทย
ครับ อืม ครับ
ที่สุรินทร์เป็นคนทำผลแรก
ครับ
ถ้าไม่มีพ่อมหาอยู่เนี่ย คำนี้จะไม่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะไม่ใช่ประเทศนะในโลกใบนี้
อืม ครับ
แล้วเราคงจะเคยได้ยินเรื่องเกษตรผสมผสาน
ครับ
ในประเทศไทยเหมือนกัน
ครับ
แล้วตรงนี้ก็เหมือนกันถ้าไม่มีพ่อผายสร้อยสักกลางเกิดขึ้นในประเทศไทยคำนี้ก็จะไม่เกิด
อืม
ในประเทศไทยเราจะไม่ได้ยินคำนี้เลย
ครับ
และพ่อผายนี่ก็ไปเรียนรู้จากไร่นาสวนผสมพ่อพ่อมหาอยู่มามาขยายผล
อืม
และอีกอันหนึ่งที่เราได้ยินก็คือคำว่าวนเกษตร
ครับ
คือถ้าไม่มีพ่อมาครูบาสุทธินันท์หรือว่าผู้ใหญ่วิบูลย์เข็มเฉลิมเราก็จะมีคำนี้ในโลกนี้ใบนี้นะ
อืมครับ
แล้วก็ ที่อีกอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราคงได้ยินคำว่าเกษตรกรรมธรรมชาติ
อืม ครับ แล้วพ่อเริ่มทำตัวเกษตรปราณีตนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ แล้วทำไมถึงทำครับ
หลังจากนั้นไม่ไม่คือพอจากนั้นมาเราก็ทำงานร่วมกันเป็นเรียกว่าเครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านและพหุภาคีภาคอีสาน
อืมอืมอืม ครับ
แล้วพอทำงานร่วมกันมาแล้วก็มีทุกคนก็ไปดูพ่อพ่อมหาอยู่
อืม
พ่อมหาอยู่ทำจากเรื่องเล็กๆนะ
ครับ
ต่อมาก็มีที่ร้อยสองร้อยไร่ครูบาศรีนันท์ก็เริ่มจากเล็กตอนนี้ก็มีเจ็ดแปดร้อยไร่ผมก็เริ่มจากสิบหกไร่ตอนนี้ก็มีสองร้อยกว่าไร่
อืม อืม ครับ
แล้วพอคนมาดูงานของแต่ละคนเขาก็ เฮ้อจะเป็นลม
<laughs>
เพราะทุกคนไม่มีที่ดิน
โอ้ ครับ
น้อยลง เราก็เลยเอ๊ะจะทำไง จะเริ่มเล็กๆได้
อืม
ลองเอาทุกเรื่องราวของเรามารวมกันนะเราก็คิดทดลองเหมือนงานวิจัยทดลองว่าเราจะเริ่มเล็กๆได้ไงเริ่มจากเท่าไหร่ดี
ครับ อืม
ทุกคนก็พูดเหมือนกันหมดว่าผมก็เริ่มจากปลูกต้นไม้ก็เริ่มจากต้นเดียวก่อนนะไม่ใช่ว่ามาเริ่มหนึ่งล้านต้นก่อนนะ
อืม อืม ครับ
คือทุกคนเริ่มมาเล็กก่อนภายในภายภาคหน้าของโลกใบนี้ ที่ดินจะลดลง
ครับ
ด้วยการแบ่งไปทำบ้านมั่งอะไรจะลดลง
ครับ
ข้างหน้านะ
อืม
ที่ดินจะลดลงลดลงลดลงแบ่งไปอีกร้อยปีข้างหน้าจะลดลงลดลงเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ
ฉะนั้นเราจะหาคำตอบตรงนี้นอกจากดินแล้วมันมีอะไรบ้างอายุคนก็จะลดลงทุกคนจะอายุลดลงหมด
อืม
เวลาก็ลดลงน้ำที่มีอยู่ก็ลดลง
อืม
ทุกอย่างมันลดลงหมด
อืม
ฉะนั้นเราจะทำยังไงที่จะตอบของน้อยลง
ครับ
ให้อยู่ได้
เป็นแนวทางและรากฐานที่มั่นคงของเศรษฐกิจพอเพียง อันจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความยากจนได้ โดยเฉพาะเกษตรกรที่มีที่ดินค่อนข้างจำกัด หรือมีที่ดินน้อย รวมทั้งผู้ที่มีเวลาน้อย มีความรู้ทางการเกษตรน้อย มีทุนทรัพย์น้อย มีปริมาณน้ำน้อย และมีแรงงานน้อย โดยเน้นให้พื้นที่น้อยๆ เกิดประโยชน์สูงสุด
สมมุติมีพื้นที่แค่นี้ออกแบบก่อน
ออกแบบพิมพ์เขียวเลย
แค่นี้สวนนี้เอ่อมีน้ำส่วนหนึ่ง
น้ำแค่นี้ด้วยนะ เวลาเท่านี้ด้วยนะ
ครับ เวลาแค่นี้แล้วแล้วนอก
เออแล้วเรื่องอยู่แค่นี้เลี้ยงชีวิตแค่นี้
แล้วมันต้องมีอะไรบ้าง มันต้องมีอะไรบ้างครับในนั้น
เออใช่นั่นนั่นคือคือสิ่งที่เราต้องมาร่วมคิดกัน แล้วทีนี้หลังจากนั้นเราก็มาลองดูเอาเอ๊ะถ้าหนึ่งตารางเมตรควรจะทำอะไรบ้างแต่ก่อนถ้าหนึ่งตารางเมตรเราปลูกต้นกล้วย
ครับ อ่าครับ
ก็ได้ต้นกล้วยจบแล้ว
อืม เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่า ทำยังไงแบบประณีต
หนึ่งตารางเมตรก็ลองมาวางเป็นเก้าตารางฟุตดูสิ
อ๋อ
หนึ่งตารางเมตร
ครับ
เก้าตารางฟุตเนี่ยเอาเริ่มต้นจะปลูกในเก้าตารางฟุตมีกล้วยสักต้นหนึ่ง
อืม
แล้วหนึ่งหนึ่งตารางฟุตมีผักบุ้ง
อืม
หนึ่งตารางฟุตมีต้นหอมหนึ่งตารางฟุตนี่มียี่หร่าสะระแหน่ก็จะได้เก้าชนิดของผักขึ้นมา
อืม อืม
แต่มีต้นกล้วยหนึ่งต้น
อืม
ใช่ไหมแล้วก็อาจจะปลูกไม้ยางนาลงไปอีกหนึ่งต้นในมุมมุมหนึ่งแล้วก็ปลูกไม้สักอีกหนึ่งต้นในมุมหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
ปลูกไม้พยุงไม้ชิงชันอย่างละอย่างละหนึ่งต้นได้สี่มุมก็จะได้อีก
อืม
ห้าต้นต้นไม้ห้าต้น
อืม
ระหว่างมุมนี้ก็ปลูกน้อยนาปลูกทับทิมปลูกไอ้ที่เตี้ยลงได้ได้อีกก็จะแปดเก้าต้นในหนึ่งตารางเมตรเท่าเดิมนะ
อืม
แล้วที่นี่พอเราปลูกพวกนี้ก็ยังปลูกต้น แมงลักกะเพราไว้ในตรงนั้นอีกในในหลุมนั้นแล้วค่อยรดน้ำทีเดียว
อืม แล้วแล้วอย่างที่พ่อเริ่มเริ่มทำเกษตรปราณีตมาครับ แล้วก็เป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ในเรื่องของเกษตรปราณีตเนี่ยทำมากี่ปีตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพ่อนานไหม
ทำมาหกเจ็ดปีแล้วครับ
โอ้
ห้าหกเจ็ดปี
หกเจ็ดปีแล้วนะครับ ก็มีคนเข้ามาเรียนรู้ที่นี่เยอะขึ้นนะครับ
ครับ ใช่
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูพื้นที่ที่สถาบันฟื้นฟูแห่งนี้นะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนบ้างนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดต้องขอบอกว่าเดินเข้ามาปุ๊บมีความร่มรื่น มีความร่มเย็นไม่ร้อนด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะนำไปทำได้ด้วยครับ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และมันก็ได้ขับเคลื่อนมนุษย์ให้ทะยานข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำให้ชีวิตผู้คนก้าวหน้า ผ่านยุคแล้วยุคเล่า ทำให้ความรู้ของมนุษยชาติ ก้าวไปไกลสุดขอบจักรวาล กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมและนักวิจัยรุ่นใหม่ รวมทั้งต่อยอดการศึกษาไทย เพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตท.เชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
ร้อยแปดพันไมล์ สายใยสู่ชุมชน ร้อยแปดพันไมล์ สายใยสู่ชุมชน
ข้อดีของการทำเกษตรแบบนี้ก็คือ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ใช่การทำเกษตรนะฮะเพราะว่ามันเป็นการทำหน้าที่ของมนุษย์ที่จะใช้โลก ถ้าเกษตรเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะดีหรอกเกษตรทุกวันเนี่ยจะทำอะไรก็ตามก็เจ๊งหมดฮะเกษตร ผมก็เลยเลิกตอนนี้ผมผมเลิกเป็นเกษตรมานานแล้วนะ อ่าตอนนี้กำลังมาเป็นคนนะเป็นคนดูแลโลกรักษาโลกใช้โลกแล้วก็จะมอบโลก ดูแลโลกสร้างโลก ดูแลโลกรักษาโลกใช้โลกแล้วก็จะมอบโลก อันนั้นคือคือหน้าที่ไม่ใช่อาชีพเกษตรละ
ความสำเร็จของปราชญ์ชาวบ้านตามแนวใหม่นี้ที่เกิดขึ้น ไม่ได้ขีดวงจำกัดที่ตัวเองและครอบครัว หากแต่เจือจานแผ่ขยายสู่เกษตรกรรายอื่น โดยใช้พื้นที่ทำการเกษตรของตัวเองเป็นแหล่งเรียนรู้ทัศนศึกษาดูงาน เป็นศูนย์ประสานงาน เกิดเป็นเครือข่ายปราชญ์ชาวบ้าน ต่อไปจึงช่วยกันจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ของปราชญ์ชาวบ้าน ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นองค์กรของชาวบ้าน ของกลุ่ม หรือชุมชนในหมู่บ้าน หรือตำบล
พ่อครับแล้วสถาบันฟื้นฟูภูมิปัญญาไทยแห่งนี้ครับมันมันเริ่มขึ้นมาเมื่อไหร่พ่อจัดตั้งมาเมื่อไหร่ครับตรงนี้
ตัวสถาบันเลยใช่ไหมตัวมัน
ครับ
เริ่มมาจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ
สี่สี่สิบโอ้สิบกี่ปีแล้ว
เขาเรียกว่าเป็นปีต้มยำกุ้ง
เศรษฐกิจฟองสบู่แตกจำได้จำได้
แตกครับ แล้วก็ทีนี้มีทางหนึ่งก็เขาเรียกว่ากองทุนลงทุนทางสังคม
อืม
คือองค์กรซิปตอนนั้นอาจารย์ไพบูลย์ วัฒนศิริธรรมเป็นคนทำอยู่เขาเรียกว่าเป็นเงินปราบกบฏ
ครับ
ก็คือพอพอต้มยำกุ้งเสร็จปุ๊บเนี่ยคนมันก็จะเฮโลมันก็จะโอลหม่านกัน
อ๋อ อืมอืมอืม
แล้วทีนี้เขาก็เอ๊ะจะทำไงให้ชนบทเนี่ยเป็นที่รองรับของระบบใหญ่
อืม อืมอืม
เขาก็ ก็มารู้จักเรามาก่อนหน้านั้นแล้วก็เอ๊ะมามาดูศูนย์ปราชญ์เครือข่ายคนพวกนี้แล้วก็อยากจะทำอะไรเพื่อจะให้ปรับเปลี่ยนวิธีคิดคนมาแล้วรองรับได้
ครับอ๋อ อืม
ก็เลยมาร่วมกันตั้งศูนย์
อ๋อ
แล้วผมก็เลยตั้งชื่อของผมว่าสถาบันฟื้นฟูภูมิปัญญาไทยสถาบันก็คือตัวสถาบันฟื้นฟูก็คือฟื้นฟู
อืม
ฟื้นฟูสิ่งที่มันเจ๊งไปแล้วอะไรคือภูมิปัญญาภูมิปัญญาอะไรคือภูมิปัญญาไทย
อ๋อ อืม
คือแต่ก่อนเราเป็นภูมิปัญญาที่พึ่งพาตนเองอิสระใช่ไหม
ครับครับ
ตอนหลังเราไปเป็นเครื่องมือของระบบทุนไปอยู่ในโรงงาน
อืมอืมอืม
มันไม่อิสระ
อืม
เราก็ฟื้นฟูมาให้คนเรียนรู้ที่จะอิสระเหมือนเดิม
อืม
การปรับเปลี่ยนแนวคิดภายใต้หลักเศรษฐกิจพอเพียง การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ การทำเกษตรแบบผสมผสาน การทำปุ๋ยน้ำชีวภาพ การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ปราชญ์ชาวบ้านจะต้องเริ่มปลูกฝังให้ผู้ที่สนใจเกิดกระบวนการเรียนรู้ และเห็นถึงข้อดีเพื่อก่อให้เกิดกระบวนการพึ่งพาตัวเอง
ก็คือสาสาเหตุของมันที่จุดเริ่มต้นก็คือว่าช่วงนั้นคือเศรษฐกิจแย่แล้วใช่ไหมครับ
แย่ฟองสบู่แตกใช่
คนก็ค่อนข้างจะลำบากและบางทีช่วงนั้นก็คือไปตามชาวฝรั่งซะเยอะ
ลำบากอืม ใช่ใช่
นะครับพื้นที่ก็ปลูกแบบเชิงเดี่ยวใช่ไหมครับพ่อก็เลยจัดตั้งสถาบันแห่งนี้ขึ้นมาแล้ว
ใช่ใช่ ครับ
สถาบันแห่งนี้ครับพ่อมันมันมีแนวคิดหรือว่าจุดเด่นเด่นจุดสำคัญอะไรบ้างถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาเรียนรู้อะครับตรงนี้
จุดเด่นของตัวนี้เนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นก็คือหลักสำคัญเนี่ยผมจะให้ให้หลักว่าเออการมาถ้ามาตัวนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องวิธีคิดการปรับเปลี่ยนแนวคิดวิธีคิด
อืม อืม
ที่ในหลวงท่านตรัสว่าระเบิดออกมาจากข้างในก็คือต้องเปลี่ยนคือตัวแนวคิดตัวตัวหลักคิดวิธีคิดเนี่ยมันเป็นเหมือนโปรแกรม
ครับ
นะเหมือนของ ซอฟต์แวร์อย่างเงี้ย
อืมอืม
นะ คือถ้าตัวนี้มันไม่ทำงานเนี่ยตัวอื่นมันไม่ทำงานใช่ไหม
ครับ
แล้วตัวนี้เป็นตัวกำหนดให้ทุกอย่างวิ่งไปตัววิธีคิดอะ
อืม อืมก็คือว่าสมมติถ้าเกิดว่าเราเราเดินเข้ามาเรียนรู้แต่ว่าเราเราไม่ปรับเปลี่ยนแนวความคิดเราก็ไม่ทำไม่ได้ใช่ไหมครับตรงนี้
คือมามันก็ไม่เห็นมันเห็นต้นไม้ใช่ไหม
มันเห็นต้นไม้อ๋อเออร่มรื่นแต่ว่าเราก็คิดไม่ได้ใช่ไหมครับตรงนี้
เออแค่นั้นเออ คิดไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าระบบคิดเราเราคิดไม่ได้ตั้งแต่เข้าโรงเรียนแล้ว
อืม
ใช่ไหม พอมาเขาก็ตอกย้ำนี่ตัวนี้กอไก่นะกอนี้กอไก่นะเราก็จำกอไก่แล้วก็นึกว่ากอไก่เป็นความรู้
อืม ครับ แล้วพ่อแล้วพ่อมีวิธีในการปรับเปลี่ยนแนวคิดของคนเหล่านั้นยังไงพ่อ
นี่นะมันมันจำตรงนั้น ก็ให้เขารู้ว่าไอ้ที่เราเกิดมาในโลกนี่เกิดมาเพื่ออะไรเพื่อกำลังจะไปตายนี่คือให้เขาเข้าใจจริงๆแล้วคนก็รู้นะแต่มันไม่เขาไม่รู้แจ้งอะรู้แบบเหมือนว่ารู้อยู่บุหรี่ไม่ดีแต่แต่ยังสูบเงี้ยไอ้รู้แบบเบลอๆอะนึกไหมรู้อยู่ว่าไอ้ขี้เกียจไม่ดีรู้อยู่ว่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไม่ดีมันมันรู้แบบนั้นไม่ใช่รู้แบบนั้นไม่ไม่ไม่ใช่สัจจะ
อืม อืม อืมอืมครับ อืม
รู้ความจริงว่าเราเนี่ยเกิดมาแล้วมันเราจะไปตายเนี่ยกำหนดวันไปตายเนี่ยระยะทางเนี่ยกี่ปีเราควรจะทำอะไร
อืม
แล้วลูกหลานเราก็เดินตามเนี่ยเราจะมอบอะไรให้ลูกหลานแต่ที่ผ่านมาเราใช้โลกใช้โลกใบนี้คือเรามามีชีวิตอยู่จะตายเนี่ยเราใช้ใช้โลกโลกเนี่ยเป็นของฟรีนะ
อืม อืม
ของที่ธรรมชาติให้ฟรี แล้วแล้วเราก็มาทำลายไอ้ไอ้รังอะทำลายไอ้ที่อยู่ของของเผ่าพันธุ์เนี่ย
อืม
ทำลายโลก
ครับ
เพราะว่าเราถูกหลงให้หลงไปไปแย่งอะไรจากโลกมามามารวยแข่งกันอะนึกไหมใครแย่งได้มากก็ชโยอะ
อืมอืมอืม อืม
ไอ้ชโยเนี่ยดีใจกับไอ้แย่งได้มากไอ้คนคนคนชโยนี่จะตายด้วยนะแต่ชโยให้เขา
แย่ โอ้ อืม
แต่แต่ผมเนี่ยให้เข้าใจว่าขณะที่เราไปตายเนี่ยควรจะทำโลกรักษาโลกมอบโลกที่ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์จะทำได้ให้ลูกหลานได้ยังไงให้ลูกหลานเกิดมาโอ้โหบรรพบุรุษเขาสุดยอดเลยอะเผ่าพันธุ์มนุษย์นะไม่ใช่แค่บรรพบุรุษประเทศไทยนะคือเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่เกิดก่อนเนี่ยคิดได้ยังไงที่จะมอบโลกที่ดีให้ลูกหลาน
อืม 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 ครับ อืม
คือคือให้รู้ตรงนั้นก่อนเพราะว่าเราเราเราทำผิดพลาดมาแล้วเราเรากำลังฟื้นมาแล้วเราก็เข้าใจแล้วให้เห็นว่าโอ้ตัวนี้มันไม่ใช่อาชีพ
ครับ อืม ครับ อืม
แต่มันเป็นหน้าที่ของมนุษย์เผ่าพันธุ์หนึ่งที่จะรักษาไว้ให้ลูกหลานที่เกิดมาให้ลูกหลานกราบไหว้ได้ถ้าเราตายไปแล้วอย่างเงี้ย
อืม อืมครับก็
นั่นคือคือสิ่งที่จะให้รู้
สิ่งสำคัญนะครับเดินมาก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนแนวความคิดก่อนถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถปรับเปลี่ยนแนวความคิดได้มันก็ไม่สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้ในเรื่องของการทำเกษตรแบบปราณีตนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยครับ
ใช่ใช่ ครับ
ปราชญ์ชาวบ้านตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ทุกคน ต่างก็เคยประสบปัญหาความทุกข์ยากจากการทำเกษตรเชิงเดี่ยว หรือเกษตรเพื่อขาย นำไปสู่ความยากจน ความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อพยพย้ายถิ่น และยิ่งทำยิ่งมีปัญหา แต่ด้วยความมีเหตุผลและสติปัญญา ในการคิดไตร่ตรองถึงเหตุแห่งทุกข์ เหตุแห่งหนี้ ทำให้ปราชญ์ชาวบ้านตามแนวทางนี้ค้นพบทางออก นั่นก็คือการทำเกษตรกรรมโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่
เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงพระองค์ท่านตรัสมามันชัดเลยฮะเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นตัวใหม่ที่ทำให้เกิดการเรียนรู้ว่าเรียนรู้จากระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมนี่ไหม ก็ก็นานมาแล้วเรารู้ว่าเศรษฐกิจทุนนิยมเนี่ยไปผลาญอนาคตทั้งหมดมามาเพื่อจะรวยเป็นเป็นทุนนิยมแต่เศรษฐกิจพอเพียงคือคือมันเหมือนมีเบรกให้คนเข้าใจว่าไอ้นั้นเราเราเราไม่ตามแล้วล่ะเราเห็นมันเจ๊งแล้ว เศรษฐกิจพอเพียงก็คืออย่างที่พระองค์ตรัสก็คือมีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกันก็อย่างที่ทำอยู่เนี้ยมันมีภูมิคุ้มกันใช่ไหม แล้วแล้วมีเหตุมีผลไหมที่ทำให้ลูกหลานมีเหตุมีผลนะแล้วถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันจะเป็นอีกมุมหนึ่งถ้าเราไปตามเศรษฐกิจทุนนิยมเนี่ยเราจะอยู่แถวหลังแต่ถ้าเราเป่านกหวีดปิด กลับหลังหันเราอยู่แถวหน้าเศรษฐกิจพอเพียงจะเป็นตัวนำหน้าในโลกนี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะมันเป็นเป็นอีกขั้วหนึ่งนะแล้วมันไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่ไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องแย่งกันแล้วมันก็โอบอุ้มโลกแล้วก็ได้โลกที่ดีแล้วแล้วทำได้พร้อมกันทุกหย่อมหญ้าเรายังไม่เดินเราชนะแล้วแค่กลับหลังหันชนะแล้วอยู่แถวหน้าทันทีเลยนี่คือสิ่งยิ่งใหญ่มากผมว่าโอ้เนี่ยพระองค์ท่านตรัสเรื่องนี้ออกมาเนี่ยผมโอ้คว้าได้รีบทำแล้วก็ก็ชัดเจนนะยิ่งชัดเจนทุกวันทำยิ่งชัดเจนมากขึ้นครับ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และมันก็ได้ขับเคลื่อนมนุษย์ให้ทะยานข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำให้ชีวิตผู้คนก้าวหน้า ผ่านยุคแล้วยุคเล่า ทำให้ความรู้ของมนุษยชาติก้าวไปไกลสุดขอบจักรวาล กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมและนักวิจัยรุ่นใหม่ รวมทั้งต่อยอดการศึกษาไทยเพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
ร้อยแปดพันไมล์ สายใยสู่ชุมชน ร้อยแปดพันไม สายใยสู่ชุมชน
จากแนวคิดในการจัดตั้งสถาบันฟื้นฟูภูมิปัญญาไทยขึ้นมาทำให้เกิดแนวทางและกระบวนการรูปแบบต่างๆในการเรียนรู้และนอกเหนือไปจากนี้จะเป็นพลังในการขับเคลื่อนที่สามารถประยุกต์และก็ปรับเปลี่ยนไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยแต่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดตามผมมาพบกันเลยครับ